สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วโลกที่กำลังรับชมรายการกล้าดี Variety ทางช่อง DMC ครับวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวสนุกสนานกับละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกแต่เป็นละครที่ไม่ใช่เรื่องจริงแสนจริงนะครับเป็นละครที่ เรียกว่าหลุดออกมาจากโครงการละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเพราะนี่เป็นละครที่เราจะให้น้องๆอนุบาลหรือว่าน้องๆระดับประถมเนี่ยดูกันแต่ก็ดูได้กันทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้นทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นละครที่เชื่อว่าหลายๆท่านได้ดูถ้าเราโตแล้วเนี่ยเราก็จะย้อนนึกถึงสมัยอดีตที่เราเคยเป็นเด็กแล้วเราก็เคยชมภาพยนตร์หรือหนังแนวนี้มาแล้วเพราะนี่เป็นละครเรื่องอภินิหารดาวแห่งความดีวีสตาร์ครับนี่เป็นเรื่องราวที่มีปีศาจมีตัวร้ายที่มาทำความชั่วร้ายให้กับเด็กๆของพวกเราอยากจะเปลี่ยนใจไปทำความชั่วครับแล้วก็มีซูเปอร์ฮีโร่ก็คือมีคุณครูที่เป็นต้นแบบดึงเด็กๆขึ้นมาจากความผิดทั้งหลายจากความชั่วทั้งหลายครับโอ้เรื่องราวฟังแล้วน่าตื่นเต้นทีเดียวนะครับวันนี้เรามีเรื่องอภินิหารดาวแห่งความดีเสนอในตอนกระเช้าผลไม้ครับหลายๆโรงเรียนที่ได้ไปลองทำเช่นนี้เหมือนในละครแล้วเนี่ยได้ผลแห่งการทำความดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่มาของละครเรื่องนี้เนี่ยเราอยากจะให้เด็กๆที่ได้ดูแล้วเนี่ยมีกำลังใจหรือว่ามีแรงบันดาลใจที่จะไปชวนคุณครูชวนเพื่อนๆชวนคุณพ่อคุณแม่เอากระเช้าผลไม้ไปถวายพระถวายหลวงตาที่ท่านอยู่ที่วัดใกล้บ้านเราครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดก็ตามแต่ทุกวันศุกร์ทุกวันพระหรือวันอาทิตย์หรือวันเสาร์หรือวันไหนก็ได้ครับเพราะว่าผลไม้เนี่ยบางชนิดเนี่ยเก็บไว้ได้นานครับแล้วเวลาถวายไปเนี่ย เช่นบางลูกเช่นอาจจะเป็นแตงโมหรือว่าจะเป็นแคนตาลูปเนี่ยก็อยู่ได้หลายวันแล้วพระท่านก็จะได้ฉันผลไม้ที่เราถวายไปนี่คือที่มาของละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องอภินิหารดาวแห่งความดีวีสตาร์ในตอนกระเช้าผลไม้ลองไปชมกันดูครับ
อภินิหาร ดาวแห่งความดี วีสตาร์
ดวงจันทร์อาสามาอยู่เคียงคู่หมู่ดาวทอแสงงดงามยามราตรีดาวแห่งความดีมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนาความดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และบนดินแห่งดวงดารา
และดวงอาทิตย์จะทุ่มพลังที่มีส่องประกายให้โลกนี้สว่างไสว
ดวงจันทร์ขอเป็นแรงใจให้ดาวดวงน้อยชื่นชมเจ้าดาวแสนดี
และดวงอาทิตย์ขอร่วมสดุดีวีรกรรมรำลือไปทั่วจักรวาล
ตอนกระเช้าวิเศษ
พวกเรามาพร้อมกับความขี้เหนียวขี้เตอะขี้งก
เฮ้ยมาพูดตามฉันทำไมเนี่ย
พูดตามที่ไหนล่ะฉันพูดก่อนแก
ฉันพูดก่อนแก
ไม่ต้องเถียงกัน เรามาที่นี่เพื่อแสดงฤทธิ์เดชของเราให้พวกมนุษย์เห็น นั่นไง ได้กลิ่นเหม็นคาวของมันแล้วฮ่า
ครูแจ่มจันทร์คะหนูว่ากระเช้านี้ใหญ่พอแล้วนะคะ
ไม่ใหญ่หรอกค่ะเพราะว่าคุณครูแล้วก็เด็กๆที่เนี่ยรักการให้ทานกันทั้งนั้น
อย่าบอกนะครับว่านี่คือกระเช้าสำหรับฝึกเด็กๆให้เป็นคนรู้จักรักการให้ทานนะ
ถูกต้องจ้าครูวิเชียรเพราะว่านี่คือกระเช้าวิเศษ เด็กๆนะจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปรวบรวมผลไม้ของที่บ้านตัวเองนำมาใส่ในตะกร้านี้และก็จะนำผลไม้ทั้งหมดเนี่ยไปถวายพระที่วัดในวันพระไงล่ะจ๊ะ สาธุ
เยี่ยมยอดเลยครับครู
อืม
เอาแล้วทำไมต้องสอนให้เด็กรู้จักรักการให้ทานด้วยครับ
ก็เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักการให้ทานไม่รู้จักการแบ่งปันเรียกง่ายๆเป็นพวกตระหนี่ทีเหนียวแล้วแล้วก็เราเนี่ยจะกลายเป็นคนอดอยากสมบัติที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะอันตรธานหายไปสมบัติใหม่ก็จะมีเกิดขึ้นเพื่อนฝูงของเราเนี่ยน้อยและที่สำคัญทำอะไรติดติดขัดตายไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นเปรตเกิดมาใหม่ก็จะกลายเป็นคนอดอยากยากจนก้นแค้นผิวหยาบอับปัญญาโอ้ย นี่แหละคือผลของการตระหนี่ถี่เหนียวไม่รู้จักการแบ่งปัน แค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ
แบบนี้ต้องรีบทำเลยครับ ต้องช่วยกันเลยครับ
พ่อกับแม่หนูเอากล้วยมาจากสวนเยอะแยะเลยเดี๋ยวมาแบ่งกันนะ
วันนี้แม่เราก็ทำแกงมาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเอามากินกัน
วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างเลย พ่อหนูก็เอามาแม่หนูก็เอามาเอามาแบ่งให้พี่ๆทานด้วย เนี่ยคือการแบ่งปันหรือการให้ทานก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยแหละ เหมือนอย่างที่พวกเรามาทำบุญที่วัดไง
อืมแต่ทำไมหมู่นี้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยมาทำบุญกันที่วัดเลยล่ะ อ้าวแล้ววันนี้พ่อแม่ของพวกเรามาทำอะไรกันที่วัดล่ะ
อย่ายุ่งแกงฉันฉันมากินฉันเองพวกแกกินพวกแกไปสิ
นี่แน่กล้วยของฉันนะอย่ามายุ่งฉันเอามากินของฉันเอง
น้ำเราไปด้วย กับข้าวเรานี่แม่นะ กินเยอะๆเลยนะไม่ต้องไปแบ่งใครเข้าใจไหม
จะดีเหรอพ่อ
ดีสิโถ
แหมเรามากินกล้วยกันดีกว่าเนาะ
ดีนะแม่ที่เราเอากล้วยมาเนี่ยนะ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนอะ หายไปไหนเนี่ย ก็ไม่รู้ดิ หายไปไหนเนี่ย ดีจังเลยนะครับ พรุ่งนี้เด็กๆก็จะนำผลไม้จากบ้านมาจัดกระเช้าไปทำบุญที่วัดกัน งานนี้คงจะได้บุญใหญ่นะครับ
ใช่แล้วจ้ะครูวิเชียร เด็กๆเนี่ยจะเรียนรู้การให้จากการทำทานรักษาศีลและเข้าวัดปฏิบัติธรรม เด็กๆเหล่านี้จะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตไงล่ะจ๊ะ โดยผ่านพวกเราซึ่งเป็นหนึ่งในหน้าที่ของครูที่ดีอย่างพวกเราพึงปฏิบัติ
ไม่ได้เราจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้
ควรจะทำยังไงดี
เป็นยังไงล่ะ
เพราะมันคือภารกิจของปีศาจชั่วๆอย่างเรา พึงปฏิบัติ
เราจะทำยังไงกันดีทำยังไงเนี่ยเหรอกระเช้านั่นนะ มาทำลาย
กระเช้าใบนี้ทำให้ปีศาจจากพวกเราสูญเสียพลังพลังของพวกเราจะลดลง ลดลงลดลงแล้วก็ลดลง
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไปขโมยกระเช้านั้น แล้วเอาผลไม้มาแบ่งกันกิน
เดี๋ยวกันพูดอะไรบ้าๆช่างพูดจาสมกับชื่อขี้ตืดจริงๆ
มาชมอย่างนี้ก็เขินแย่สิ
แล้วพวกเราจะทำยังไงกัน
จะทำอย่างไรนะหรือเราควรจะสุมหัวกันก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยแกพูดว่าอะไรล่ะ
แล้วแกพูดว่าอะไรกันล่ะ
มานี่นึกออกแล้ว
คุณครูคะ หกล้ม
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ
เสียงเด็กขอความช่วยเหลือค่ะ
ฮะเด็กๆเป็นอะไรกันอะโอ้แต่แล้วเสียงเด็กๆร้องให้ช่วยอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ยเด็กๆเด็กๆ
จังเลยอะ
ไอ้ครูโรงเรียนนี้มันโง่จริงๆ
ใช่
เฮ้ยเขาไม่ได้โง่แต่ว่าเขาอะเป็นคนดีมีจิตใจเมตตากรุณารู้คุณค่าของมูลต่างหากล่ะ
เออเฮ้ย ลืมไปแล้วเหรอว่าพวกเราเราเป็นปีศาจลืมไปตัวหรือไง
เป็นปีศาจโอ้ยลืมสปีชีส์ของตัวเอง ถ้างั้นเราต้องทำลายมันซะ
เอาลาย
เฮ้ยเสียงเด็ก
ทำยังไงดี
หยุดฉันนึกได้แล้วปลอมตัวเป็นพรมเช็ดเท้า
ฉันจะปลอมเป็นตุ๊กตาบลอย
ไม่ทันแล้วฉันกำลังปลอมตัวเป็นตุ๊กตานางแบบติดข้างฝาดีกว่า
ครูครับครูครับเฮ้ยทำไมห้องเปลี่ยนไปเนี่ย เฮ้ย นี่ผมเช็ดเท้าของครูนี่อันใหม่แล้วเนี่ยอันใหม่แน่เลย
อ้าว อ้าวพวกเด็กๆทำไมมาอยู่กันตรงนี้ล่ะอ๋อเมื่อกี้ครูงงได้ยินเสียงมาจากข้างนอกเนี่ย
ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ตอนเนี้ยที่บ้านของพวกเราไม่มีอาหารจะกินเลยครับครูแถมตอนเนี้ยพ่อแม่ของพวกเราร้องหิวโหยกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ
นี่คงเป็นเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ยอมทำทานแล้วก็ไม่ยอมแบ่งปันกันแน่ๆเลย
อืม เอาไงกันดีคะ
นี่ไง เรามีกระเช้าวิเศษ ที่จะทำให้ทุกคนหายจากอาการ หิวโหย และยังช่วยให้สมบัติทั้งหลายข้าวปลาอาหารกลับมาเหมือนเดิมอีกด้วย
เอ้ยอุดมสมบูรณ์แล้ว เอาเด็กๆเอาไปช่วยเลยคุณพ่อคุณแม่เร็วเอาไปเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่พวกเรา รีบไปตามหากระเช้าวิเศษกันเถอะ
ไป
ไป
เร็ว
โอ้ยหยุดก่อนนักเรียน พวกเรามีจุดมุ่งหมายต้องตามเอากระเช้าวิเศษขึ้นมาจากพวกปีศาจให้ได้
เอ้าแล้วเราจะไม่แปลงร่างก่อนเหรอครับครู
นั่นน่ะสิ แต่ก่อนจะแปลงร่างเนี่ยเราจะต้องนึกถึงความดีที่เราเคยทำมาเพื่อเป็นพลังในการแปลงร่าง
ค่ะ
อย่างข้าพเจ้านี้ความดีที่ข้าพเจ้าเคยทำก็คือ
ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่ารักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์มาโดยตลอดคิดดีทำดีพูดดีตั้งใจสอนเด็กๆให้เป็นคนดีปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์เป็นทานเขียนบันทึกทุกวันในการทำความดีของเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็
ครูจรัสฟ้าหายใจหายคอเหลือให้คนอื่นเขาพูดความดีของเขาบ้างสิคะ
แหมก็มันเยอะนี่คะนอกจากนี้นะคะตักบาตรทุกเช้าค่ะนั่งสมาธิสวดมนต์เช้าเย็นครูวิเชียรทำหรือเปล่าคะ
ทำทำครับ
ครูแจ่มจันทร์ล่ะคะ
แหมที่ครูจรัสฟ้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะ
โอ้ยดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มีพลังเหลือเฟือความดีของเราจะต้องปราบปีศาจได้นะพวกเราเร็วรวบรวมพลังความดีอืมแปลงร่างณบัดนี้ ไอ้พวกปีศาจมันมาแล้ว เด็กๆเด็กวีสตาร์คิดถึงความดีเดี๋ยวนี้
พลังเด็กดีวิสารักษาศีลห้าครบทุกข้อ พลังเด็กดีวีสตาร์นั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอนทุกครั้ง ตื่นแต่เช้าเก็บที่นอนแต่งกายถูกระเบียบ พลังเด็กดีวีสตาร์ไหว้พ่อไหว้แม่ออมเงินและทำบุญ สตาร์อ่านหนังสือให้เป็นประโยชน์และบันทึกความดีไว้ทุกความ
เมื่อรวบรวมความดีได้แล้ว ส่งพลังปราบมาร ปล่อยพลัง เฮ้ย เราได้คืนแล้วตะกร้าวิเศษ ต้านพลังไว้เด็กๆต้านพลังไว้เลย พลังแห่งความดี ฟังครูนะ พวกเจ้า นำตะกร้าวิเศษนี้กลับไปหาพ่อแม่ชวนพ่อแม่ไปวัดทำบุญโดยการนำผลไม้มาใส่ตะกร้าให้เยอะๆ เข้าใจไหมครูจะต้านพวกปีศาจเอาไว้เองพร้อมไหมมารับไปเร็วเฮ้ย ไปกันเลยไปเลยไปเร็วไปอาจารย์วิชิตคิดได้ทัน
เจ้า ห้ามไปดักเด็กนั่นถ้าเขามันอยากให้มันทำบุญได้ไปไป
ไปสิ
โอ้ยฉันไม่ไปฉันไม่ว่าแกละไป
แกละไป
รีบไปเร็วเร็ว
โอเคโอเค
ไปเร็วไม่ไหว
ไปเถอะไปไป ไม่ไหวแล้วเนี่ยเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเข้าใจปะ
ไหวไหมจ๊ะป้า
โอ้ยโหป้าเลยเหรอเรียกพี่ได้ปะ
ถ้าไม่อยากวิ่งให้เหนื่อยก็ช่วยไปบอกบุญพ่อกับแม่ของพวกหนูด้วยกันสิครับ
บอก
เราก็จะได้ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยกันไงครับ
จริงปะ
จริง
ไม่เหนื่อยจริงเหรอ
จริงครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ บอกบุญเหรอ เอา
ไป
ไป
โอ้โห
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูอยากให้พ่อกับแม่มีความสุข
ใช่ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ไปทำบุญด้วยผลไม้ และนำไปถวายพระกันนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่จะได้ไม่ต้องเป็นแบบนี้
อุ้ย แม่ แค่คิดจะทำบุญก็มาแล้วเนี่ย
ทำบุญทำบุญทำบุญ จะกินนะ เฮ้ย ทำไมเรามีแรง
เฮ้ยพ่อ แม่มีแรงแล้ว สำเร็จ ไป พวกเราไปบอกบุญบ้านอื่นต่อ
พ่อจ๋าแม่จ๋า พวกเราจะได้มีสมบัติใช้ไม่รู้จักหมด เดี๋ยวพ่อกับแม่เอาผลไม้ไปทำบุญกับพวกหนูนะจ๊ะ
กล้วย กล้วยมาได้ไงเนี่ย
เราเห็นแล้ว อนุโมทนาสาธุ สาธุอนุโมทนา จะพูดอะไรออกไปเนี่ย รู้สึกดีจัง อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุ ไปทำบุญกันเถอะ
หิวเหลือเกินหิวจนไม่มีแรงแล้วแม่เอ้ย
แม่ก็หิวพ่อ
อะไรให้กินบ้างเนี่ย
เดี๋ยวแม่จะหยิบสับปะรดให้กินนะพ่อ โอ้ยพ่อทำไมสับปะรดมันร้อนล่ะพ่อ
โอ้ยสับปะรดมันจะร้อนได้ยังไง
สับปะรดมันร้อนจริงๆพ่อทำไมแม่หยิบสับปะรดไม่ได้
ร้อนจริงๆด้วย
พ่อจ๋าแม่จ๋า อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูเดี๋ยวเจ๊จัดการเองจ้ะ ถอยสิ คุณพ่อคุณแม่คะมาทำบุญด้วยกันเถอะค่ะสุขภาพร่างกายก็จะได้สมบูรณ์แข็งแรงทำบุญทุกวันนี่นะคะก็จะมีสมบัติมากมายมหาศาลใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด แล้วพอ ตายไปเนี่ยเกิดมาชาติหน้านะคะก็จะได้ขึ้นไปบนสวรรค์เป็นนางฟ้าเทวดามีสมบัติบริวารมากมาย เอ๊ะทำไมฉันสวยอย่างเงี้ยคงจะเป็นเพราะว่าฉันทำความดีละสิ คุณพ่อคุณแม่คะทำบุญกันเถอะค่ะ
พ่อทำบุญเถอะทำบุญพ่อเราจะได้สวยแล้วเราจะได้แข็งแรงได้รวยด้วยนะพ่อนะอุ๊ย พ่อเราจับสับปะรดได้แล้วพ่อไม่ร้อนแล้วทำบุญเถอะนะพ่อนะสาธุขอให้ร่างกายแข็งแรงมีสมบัตินะสมบัติเยอะๆนะ
สาธุ ขอให้มีกินเถอะสาธุ
ผู้จัดการคะแล้วเด็กๆจะสามารถทำสำเร็จไหมคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่รู้ๆตอนนี้ พลังเราอ่อนลงแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย ว่าแต่ว่าพวกเราที่ให้ไปทำงานเนี่ยมันจะทำลุล่วงไปด้วยดีหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นางปีศาจขี้ตื่นเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
จัดการมันครับ
ฉันเป็นปีศาจดิฉันจะมาทำความดีได้ยังไงไม่ ฉันต้องขัดขวาง
พี่ปีศาจใจดีครับอย่าขัดขวางการทำความดีของเราเลยนะครับพวกเรามาช่วยกันทำความดีพี่จำไม่ได้เหรอคะพี่ได้ถือกระเช้าผลไม้ไปทำบุญกับพวกเรา
ไม่ใช่อะ ฉันเป็นปีศาจฉันจะทำความดีได้ยังไงกัน อย่าไปทำให้ฉันสับสนนะ ฉันฉันเป็นปีศาจฉันเป็นปีศาจ
ฉันเป็นนางฟ้า
ฉันเป็นปีศาจ
ฉันเป็นนางฟ้า
ไม่ฉันเป็นปีศาจฉันเป็นปีศาจ
พวกเราไปเข้าวัดกันแล้ว
ไม่จริงอ่ะไม่จริงไม่จริง ไม่จริง อย่ามาทำให้ฉันสับสนเขาเป็นปีศาจเขาไม่เคยทำความดี
มันสู้แล้วบุกไล่บุก
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หยุดสวดมนต์กันสักที
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทัง
ทำไมทุกคนจะต้องทำความดี ทำไมทุกคนจะต้องทำทาน ทำดีมันดีตรงไหนกัน
การที่บิดามารดาได้นำบุตรหลานมาทำบุญทำทานในวัดให้รักษาศีลฟังธรรมศีลบารมีคือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์และการแจกทานเช่นช่วยเหลือคนยากคนจนหรือจะให้แก่บิดามารดาของเราที่เลี้ยงเรามาแล้วเราก็เลี้ยงตอบแทนท่าน
สำเร็จแล้ว เห็นไหมธรรมะย่อมชนะอธรรม
ใช่
สู้ต่อไปนะเด็กดีวีสตาร์ทุกคน อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนเพื่อนใกล้ตัวมันเข้าวัดทำบุญ มุ่งมั่นทำความดีต่อไปเด็กดีวีสตาร์
ศีลข้อที่ห้างดเว้นการดื่มสุราและสิ่งเสพติด
นี่เป็นเรื่องราวง่ายๆที่เราพยายามจะถ่ายทอดให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับทุกครั้งที่เรามีความคิดในด้านลบหรือความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันก็จะสามารถสะท้อนออกมาผ่าน พฤติกรรมหรือสิ่งที่เราแสดงออกได้ไม่ว่าเราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเราจะเป็นลูกบุตรหลานก็ตามแต่ อภินิหารดานความดีวีสตาร์จึงเป็นอีกหนึ่งละครที่สามารถเข้าถึงเด็กตัวเล็กๆน้อยๆได้และเราก็เชื่อว่าทุกท่านที่ได้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นใครก็ตามแต่ก็จะมีมุมมองหรือแง่คิดที่สามารถเอาไปสอนลูกเราได้นี่คือกิจกรรมของน้องๆเด็กดีวีสตาร์ทั่วโลกที่ได้ทำกันและทำกันจริงๆนะครับคือการนำผลไม้ที่ได้มาจากที่บ้านเราเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ไปถวายพระถวายหลวงตาอยู่ที่วัดใกล้บ้านเราครับซึ่งเป็นโครงการที่ทำกันตลอดต่อเนื่องมาตั้งแต่มีโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกของเด็กดีวีสตาร์นะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าชื่นชมของน้องๆชมรมพุทธศาสตร์สากลที่ได้นำกิจกรรมเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับคุณครูและก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์ได้ทำกันด้วยโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันทุกๆวันพระหรือทุกวันสำคัญสำคัญหรือทุกวันศุกร์ก่อนก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านหรือตอนเช้าๆก่อนที่จะเริ่มเคารพธงชาติซึ่งโรงเรียนก็ได้ทำกันมาอย่างตลอดก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับน้องๆชมรมพุทธและก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์ทั่วโลกที่ได้ทำความดีง่ายๆด้วยการเอากระเช้าผลไม้ไปถวายให้กับพระที่อยู่ในวัดใกล้บ้านเราครับและสำหรับเรื่องราวของอภินิหารดานความดีวีสตาร์ยังมีอีกหลายๆความสนุกให้ท่านคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองขอสื่อดีๆเช่นนี้กับน้องๆชมรมพุทธศาสตร์สากลไปชมกันที่บ้านหรือไปชมที่โรงเรียนได้ครับสำหรับวันนี้รายการกล้าดี Variety คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญที่เราได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้โลกของเราสว่างไสวด้วยพลังแห่งธรรมและด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยกันครับสาธุสาธุสาธุครับ
ก็เสียใจบ่อยๆนะคะแอนก็จะกราบเท้านะคะ
เหมือนการขอขมาขอโทษเนาะ
กราบเท้าแล้วก็บอกว่าสิ่งที่น้องทำไม่ดีกับแม่น้องทำให้แม่เสียใจทำให้แม่หนักใจน้องกลับขอขออภัยแม่แล้วก็ขอให้แม่อโหสิกรรมแม่
บ่อยๆพูดเจอเจอได้ไหมพูดได้
ค่ะแม่ก็ลูบหัวแม่ตุ๊กก็ลูบหัวแล้วบอกว่าแม่อโหสิกรรมให้ขอให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขอให้ลูกมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้น